ได้รับการยืนยันแล้วครับว่าทาง ZEEKR เนี่ยจะเปิดตัว zeekr 7X นะ ต้องบอกว่าเป็น SUV พลังงานไฟฟ้า 5 ที่นั่งระดับพรีเมียม ในไทยอย่างเป็นทางการในวันที่ 15 สิงหาคมนี้ แต่วันนี้ผมพามาชมคันจริง แล้วก็สเปคที่จะขายไทยอย่างเป็นทางการกันก่อน หลังจากที่เพื่อนๆดูคลิปนี้จบแล้วเพื่อนๆลองเดาราคากันดู แต่ผมบอกเลยว่ามีราคาคาดการณ์ท้ายคลิป สำหรับ zeekr 7X นะครับจะเปิดตัวทำตลาดในประเทศไทยด้วยกันเนี่ย2รุ่นย่อยนะได้รับการยืนยันแล้วนะครับรุ่นเริ่มต้นเนี่ยจะเป็นรุ่น Rear Wheel Drive Long Range นะก็จะมีระยะทางการขับขี่ที่ไกลกว่านะขับได้ไกลเกินกว่า 700 กิโลเมตรต่อการชาร์จมาตรฐานแบบ NEDC นะครับแล้วก็ตัวท็อปเนี่ยจะเป็น All Wheel Drive Performance นะระยะทางการขับขี่เนี่ยจะทำได้เกินกว่า 600 กิโลเมตรต่อการชาร์จ NEDC ซึ่งวันนี้เราจะพามาชมตัวท็อปนี่คือ All Wheel Drive Performance โดยเจ้า zeekr 7X คันนี้นะครับก็จะเข้ามาเป็นคู่แข่งคนสำคัญของ Tesla Model Y นะครับแล้วก็ XPeng G6 นั่นเองนะครับต้องบอกว่าเป็น SUV ขนาดใหญ่ฐานล้อเนี่ย 2,900 มิลลิเมตรนะครับตัวถังใหญ่มากๆ เป็น SUV 5 ที่นั่งระดับพรีเมียมเลย มีความไฮเทคล้ำสมัยฟีเจอร์จัดเต็มนะทั้งในเรื่องของระบบความปลอดภัยก็ดี ระบบช่วยเหลือการขับขี่ก็ดี แล้วก็ลูกเล่นฟีเจอร์รอบคันก็ต้องบอกว่าโอ้โห ล้ำหน้าไปไกลมากๆนะครับอย่างเช่นตัวชุดไฟหน้าเนี่ยในรุ่นท็อป All Wheel Drive Performance เนี่ยคุณจะเห็นได้ว่าด้านหน้าเนี่ยเขาเป็นต้องบอกว่าอะไรเป็นเม็ด LED ของตัวชุดไฟหน้าเนี่ยมีทั้งหมดนะ 1,831 ดวงนะครับถ้าให้เทียบกันเนี่ยจอตัวเนี้ยเทียบเท่ากับจอ LED แบบที่เป็นโชว์อยู่บนตึกอะไรเงี้ยขนาด 93 นิ้วเลยนะซึ่งตรงนี้สามารถที่จะแสดงตัวแอนิเมชันต่างๆได้โดยในเวอร์ชั่นที่ขายในประเทศไทยเนี่ยจะมี pattern ของตัวชุด Stargate ไฟหน้าตัวเนี้ยให้ 10 pattern ก่อนหน้านี้ที่ใครเห็นในเวอร์ชั่นประเทศจีนเนี่ยเขาสามารถที่จะพิมพ์เป็นข้อความที่ตัว Stargate ไฟหน้าตัวนี้ได้ด้วยแต่ว่าในประเทศไทยเนี่ยโอเคตอนนี้ยังไม่รองรับต้องบอกว่าไฟหน้าอย่างเดียวเนี่ยก็โห โคตรล้ำอัจฉริยะมากๆนะครับแล้วก็ในส่วนของรูปลักษณ์ดีไซน์ตัวรถเนี่ยเพื่อนๆน่าจะ เห็นผ่านๆตามาบ้างแล้วนะครับที่งานมอเตอร์โชว์ 2025 เมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยทาง ZEEKR เองก็เอา zeekr 7X คันนี้เนี่ยเข้ามาเผยโฉมเป็นครั้งแรกให้คนไทยได้เห็นไปแล้วแต่ตอนนั้นอ่ะยังไม่ใช่เวอร์ชั่นที่จะขายไทยนะเป็น รถ prototype แต่วันนี้ที่เราพาชมรวมถึงสเปคทั้งหมดเนี่ยคือเวอร์ชันที่จะจำหน่ายในประเทศไทยแล้วนะครับรูปลักษณ์ดีไซน์ก็จะมีความโค้งมนนะครับแล้วก็ได้ในเรื่องของหลักอากาศพลศาสตร์ต้องบอกว่า zeekr 7X คันนี้เนี่ยค่า CD หรือว่าแรงต้านอากาศเนี่ยต่ำเพียง 0.247 เท่านั้นนะครับลู่ลมมากๆแล้วมันก็จะส่งผลถึงในเรื่องของระยะทางการขับขี่ด้วยแล้วก็ในเรื่องของ performance ตัว All Wheel Drive เนี่ยเป็นมอเตอร์คู่ด้วยกำลังสูงสุดเนี่ย 637 แรงม้า แล้วก็แรงบิด 710 นิวตันเมตร อัตราเร่ง 0 ถึง 100 ทำได้ใน 3.8 วินาทีเท่านั้น แล้วอย่าลืมนะ ขับได้ไกลเกินกว่า 600 กิโลเมตร ตัว Zeekr 7X เองเนี่ยต้องบอกว่าจุดเด่นของเขาก็คือในเรื่องของแพลตฟอร์มตัวถัง แล้วก็โครงสร้างแบตเตอรี่ที่เป็นแบบ 800 โวลต์มาให้แล้ว ข้อดีก็คือนอกเหนือจากระยะทาง range ในการขับขี่ที่ไปได้ไกลแล้วนะครับ ในเรื่องของการชาร์จไฟก็ต้องบอกว่าชาร์จไวมาก ๆ นะ ทาง Zeekr บอกว่าเจ้า 7X คันนี้เนี่ยมาพร้อมกับระบบ DC Charge เป็นแบบ 4C Fast Charging นะครับ ต้องบอกว่าจาก 10%จนถึง 80%เนี่ยใช้ระยะเวลาในการชาร์จเพียง 16 นาทีเท่านั้น นอกเหนือจากรูปลักษณ์ดีไซน์ที่โค้งมนค่า CD ต่ำ performance สูงแล้วนะครับ ในเรื่องของระบบความปลอดภัย ก็ต้องบอกว่า zeekr 7X คันนี้จัดเต็มไม่แพ้กันนะ กล้องรอบคันทั้งหมดเนี่ยที่มาพร้อมกับระบบความปลอดภัย ADAS เนี่ยมีให้ทั้งหมด 12 ตัวนะครับ แล้วก็มีเซ็นเซอร์รอบคันทั้งหมดเนี่ยอีก 12 ตัว แล้วก็มีเรดาร์นะครับที่มีชิปประมวลผลแยกต่างหากของระบบความปลอดภัยเนี่ยอีก 1 ตัว มาตรฐานความปลอดภัยอันนี้มั่นใจได้หายห่วงนะ 5 ดาว Euro NCAP ถุงลมนิรภัยเนี่ยให้มา 7 ตำแหน่งตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นเลย แล้วก็ระบบความปลอดภัย ADAS ทั้งหมดเนี่ยก็ให้มาตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นเหมือนกันเลยนะ แต่จุดที่แตกต่างแล้วก็เห็นได้ชัด ถ้ามองจากดีไซน์ภายนอกของรุ่นเริ่มต้นกับตัวท็อป All Wheel Drive Performance เนี่ยก็คือตัวล้อนะครับ ล้อในรุ่น All Wheel Drive Performance เนี่ยก็จะเป็นล้อขนาด 21 นิ้วมาให้นะครับ นี่แล้วก็มีตัวปั๊มเบรกที่เป็นคาลิเปอร์สีส้ม อันนี้เนี่ยทำออกมาไม่ได้แค่ความสวยงามอย่างเดียวนะ ตัวคาลิเปอร์ตัวนี้เนี่ย ทาง Zeekr บอกว่าช่วยในเรื่องของการเบรกการหยุดรถได้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น เพราะอย่างที่บอกไปว่าโหพละกำลังนะครับทั้งแรงม้าแรงบิดมันแรงมากๆ มันเร็วมากๆ ตัวเบรกก็ต้องเอาให้อยู่ด้วยนะครับ แล้วก็จุดขายหลักๆ จุดเด่นหลักๆ ในรุ่น All Wheel Drive เลยก็คือระบบช่วงล่างนะครับ All Wheel Drive Performance เนี่ยระบบช่วงล่างจะเป็น ถุงลมเป็น Air Suspension ซึ่งมันจะปรับ Adaptive ได้เองอัตโนมัติตามสภาพพื้นผิวถนน แล้วก็โหมดการขับขี่หรือว่าคันเร่งที่ใช้นะครับ ซึ่งตรงนี้สามารถที่จะยกสูงต่ำเพิ่มเติมได้อีก 70มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็ภายในตัวรถเนี่ยก็จะมีโหมดที่เอาไว้ขับขี่ในเส้นทางลุยหรือว่าทาง dirt เนี่ย สามารถกดปรับโหมดให้ตัวรถเนี่ยยกสูงขึ้นมาได้ด้วยนะครับ ตัวรถเนี่ยถ้ายกสูงขึ้นมาแบบสุดแล้วเนี่ยความสูงพื้นจนถึงใต้ท้องรถเนี่ยจะอยู่ที่ 230มิลลิเมตร นอกเหนือจากนั้นแล้วครับ เจ้า zeekr 7X คันนี้นะในรุ่น Top All Wheel Drive Performance เนี่ยเขายังมาพร้อมกับประตูอัจฉริยะนะ สามารถเปิดให้เองอัตโนมัติเนี่ยได้ทั้ง 4 บานเลย เพียงคุณกดปุ่มที่ตัวเสา B นี่ นะครับนี่ตัวประตูก็จะเปิดออกให้เองอัตโนมัติเลยเปิดได้กว้างด้วยและเราก็สามารถที่จะก้าวขึ้นลงห้องโดยสารได้อย่างสะดวกสบายนะพอเหยียบเบรกปุ๊บตัวประตูเนี่ยก็จะปิดให้เองอัตโนมัตินะครับนี่ และไม่ใช่แค่เพียงประตูบานหน้าเท่านั้นนะบานหลังเนี่ยก็เปิดอัตโนมัติด้วยนะครับนี่กดปุ่มไปที่เสา C นะครับเนี่ยเดี๋ยวผมถอยออกมาหน่อยเดี๋ยวเซ็นเซอร์น้องมันจับนะครับนี่นะครับ ประตูตอนหลังต้องบอกว่าองศาการเปิดเนี่ย90 องศาเลยนะเพื่อนๆเนี่ยเป็นไงขนานแบบตั้งฉากกับตัวรถเลยนะครับเวลาคุณก้าวขึ้นไปนั่งนะติดตั้งคาร์ซีทหรือว่าบรรทุกของยกสัมภาระอะไรต่างๆการวางอะไรเงี้ย สามารถทำได้สะดวกสบายมากๆแล้วหลายคนอาจจะเป็นกังวลว่าเฮ้ยแล้วพอเปิดอัตโนมัติเนี่ยแล้วเปิดกว้างขนาดเนี้ยถ้าจอดในที่แคบๆมีรถจอดอยู่ข้างหรือว่าจอดริมฟุตบาทข้างถนนแล้วเปิดกว้างขนาดนี้กลัวรถจะมาชนหรือว่าเกิดอันตรายต้องบอกว่าตัวประตูเองเนี่ยเขาก็มีเซ็นเซอร์ detect ตรวจจับวัตถุรอบข้างทั้งหมดนะถ้ามีวัตถุอยู่ใกล้ๆนะครับ ประตูจะเปิดไม่ออกเดี๋ยวผม สาธิตให้ดูนะลองดูซิว่าจริงหรือเปล่านะครับ สมมตินะครับ มีคนเปิดประตูนะครับเปิดอัตโนมัติแต่ผมยืนอยู่ตรงนี้เป็นรถจอดข้างๆยืนอยู่ตรงนี้ดูดิจะเปิดไหมชนกันไหม ไม่ชนไม่ชนแล้วถ้าผมถอยออกมันจะเปิดต่อไหม นี่ เป็นไง ไฮเทคด้านท้ายฝาท้ายก็เป็นระบบไฟฟ้าอยู่แล้วนะโอ้โหประตูด้านข้างยังเปิดอัตโนมัติฝาท้ายมันก็ต้องไฟฟ้าอยู่แล้วแล้วดูพื้นที่ในการเปิดตรงเนี้ยค่อนข้างแคบนะครับก็สามารถที่จะเปิดขึ้นมาได้ ลองดู ปักเข้าให้เข้าหน้าไปทีซึ่งทั้งหลังนะพื้นที่ก็ต้องบอกว่าใหญ่โตเหลือเฟือนะครับจัดเก็บสัมภาระได้ค่อนข้างจุใจอยู่แล้วแล้วก็อย่างที่บอกไปด้วยความที่ตัวท็อปเนี่ยระบบช่วงล่างเป็นแบบถุงลม Air Suspension ก็จะมีปุ่มกดนะครับโหลดเตี้ยยกสูงนะเวลา จัดเก็บสัมภาระเนี่ยบางทีอยู่ในโหมดที่ตัวรถดีดขึ้นไปสูงสุดคุณก็สามารถกดนะครับให้ตัวรถเนี่ยลงมาต่ำสุดได้นะช่วงล่างถุงลมก็ปรับแล้วนี่โหลดแล้วโหลดแล้ว เห็นไหมเห็นไหม นี่เป็นไงไฮเทคและสำหรับภายในของเจ้า zeekr 7X คันนี้นะครับก็ต้องบอกว่ามาพร้อมกับวัสดุอุปกรณ์นะครับฟีเจอร์จัดเต็มมากๆวัสดุเนี่ยหรูหราพรีเมียมการตกแต่งภายในต้องบอกว่าโหอลังการในเรื่องของฟีเจอร์ออปชันหน้าจออย่างเดียวเนี่ย ภายใน zeekr 7X คันนี้เนี่ยมีทั้งหมด 3 จอนะครับจอตรงกลางตัวนี้ต้องบอกว่าขนาดเท่ากับคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กเลยนะ 16 นิ้วความละเอียดเนี่ย 3.5K นะเป็นจอ LED อย่างดีเลยแล้วก็ตัวที่กระจกบานหน้าเนี่ยก็เป็นจอ Head Up Display นะครับซึ่งจอ Head Up Display เนี่ยโคตรใหญ่ 36 นิ้วก็คือขับ ตรงไปมองถนนมองด้านหน้าเนี่ยก็คือจอทุกอย่างเนี่ยขึ้นอยู่บนกระจกบานหน้าแล้ว 36 นิ้วใหญ่มากๆ แสดงทุกอย่างชัดเจนรวมไปถึงตัวนำทาง Navigation เนี่ยก็ขึ้นที่ตัวกระจกบานหน้าเลยนะครับ ระบบ ADAS อะไรต่างรถที่มาด้านข้างความเร็วป้ายเตือนจราจรอะไรต่าง ถ้าคุณมานั่งขับเนี่ยคุณจะเห็นเลยว่าด้านหน้าเนี่ยมีแจ้งบอกทุกอย่างแล้วจริงๆ ไม่ต้องมอง จอแสดงข้อมูลการขับขี่ตรงนี้เลยก็ได้นะทุกอย่างก็ครบอยู่แล้วนะครับส่วนจอแสดงข้อมูลการขับขี่นะครับชุดนี้นะก็เป็นดิจิตอลเต็มระบบเหมือนกันจอสีเหมือนกันนะครับขนาด 13 นิ้ว ภายในรถทั้ง 3 จอเนี่ยก็ได้รับตัวชิปประมวลผลของ Qualcomm Snapdragon นะครับก็ต้องบอกว่าการประมวลผลเนี่ยเทียบเท่ากับ Core i8 เลยนะบางครั้งเนี่ยชิปอันเนี้ยยังเร็วกว่าคอมพิวเตอร์ที่คุณทำงานอยู่ด้วยซ้ำไปที่สำคัญนะครับไฮไลท์เลยต้องบอกว่าภายในห้องโดยสารของ Zeekr 7X คันนี้นะครับเบาะนั่งทุกที่นั่งเนี่ยเป็นเบาะหนัง Nappa นะครับแล้วก็คู่หน้าเนี่ยจะมีในเรื่องของตัวระบายอากาศที่ตัวเบาะมาให้ เท่านั้นยังไม่พอยังมีในเรื่องของเบาะนวดมาให้ด้วยที่คู่หน้า อันนี้สามารถปรับแล้วก็ เนี่ยกดเล่นระบบนวดได้เลยอ่ะอันนี้ระบายอากาศที่ตัวเบาะอันนี้ปรับได้เปิดได้นะครับนี่เปิดได้แล้วก็การนวดที่นั่งนะครับนี่นวดผ่อนคลายทั้งหลัง เห็นไหมมียืดทั้งหลังผ่อนคลายทั้งหลังผ่อนคลายหลัง relax เอวกระตุ้นเส้นหลังกระตุ้นหลังอากดแม่งเลยเอ้ยผ่อนคลายทั้งหลัง นะครับ ตัวเบาะโหเป็นไง นวดแล้วนวดแล้วเป็นไงนะครับแล้วก็เบาะเนี่ยค่อนข้างที่จะพรีเมียมนะเป็นหนัง Nappa นะหนังอย่างดีเลย แล้วก็มีเนี่ยตัวระบายอากาศนะครับทั้งหมดเลยนะ ตอนหลังก็เป็นเบาะหนัง Nappa เช่นเดียวกันนะครับพรีเมียมมากๆ เข้ามานั่งต้องบอกว่าความรู้สึกเอ้ยมัน luxury มันพรีเมียมแล้วก็ฟีเจอร์ option ลูกเล่น จริงๆ ให้พูดทั้งหมดวันนี้พูดไม่ครบอยู่แล้วนะครับ ลูกเล่นเยอะมากๆ เอาไฮไลท์หลักๆ เลยที่ผมสัมผัสได้คือความสบาย แล้วก็วัสดุภายในโอเคเลยพรีเมียมนะครับแล้วก็ฟีเจอร์ลูกเล่นมันเยอะอยู่แล้ว แล้วก็อีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจก็คือในเรื่องของระบบ ชุดเครื่องเสียงลำโพงนะครับ Zeekr Pro Sound System ตัวนี้นะครับ ต้องบอกว่ามีลำโพงพร้อมกับตัว Subwoofer ในตัวเองทั้งหมดเนี่ยรอบคันเนี่ย21 ตำแหน่งนะครับ แล้วก็ที่สำคัญที่ตัวเบาะเนี่ยเห็นไหมเห็นรูรูนี่ไหมเห็นรูรูนี่ไหม เบาะฝั่งผู้ขับเนี่ยมีลำโพงเป็นของตัวเองบางครั้งนะครับ คุณลูกนะฮะคุณภรรยาหรือว่าคุณพ่อคุณแม่นั่งตอนหลังเขาอาจจะพักผ่อนอยู่ สามารถที่จะปรับนะครับผลักตัวเสียงลำโพงเนี่ยมาออกที่หมอนรองศีรษะฝั่งผู้ขับคนเดียวก็ได้นะครับ อันนี้ปรับได้หมดสามารถแยกโซนแยกส่วนนะครับลำโพงมี 21 ตำแหน่งทาง Zeekr บอกว่าลำโพงชุดนี้เหมือนกับอยู่ในโรงหนังอยู่ในห้อง theater เลยรถคันนี้นะครับ ระบบเครื่องเสียงเขาค่อนข้างที่จะ High End Premium หลังคาเนี่ยจะเป็นกระจก glass roof นะ อาจจะไม่ใช่ sun roof ที่สามารถเปิดออกได้ แต่ว่าเนี่ยก็มีในเรื่องของ sunshade นะครับ เป็นม่านไฟฟ้านะครับ นี่ก็กด one touch นะ กดไปปั๊บก็จะเป็นม่านไฟฟ้า สไลด์กลับมาโอเคตอนกลางวันนะครับขับแล้วมันร้อนอะไรเงี้ยคุณก็ใช้ปิดม่านไฟฟ้าเอาหรือว่าพอตอนคืนอยากจะแบบเฮ้ยดื่มด่ำบรรยากาศท้องฟ้าดวงดาวก็เปิด sunshade ออกนะครับก็ประมาณนี้เดี๋ยวไปดูตอนหลังดีกว่าว่ากว้างหรือเปล่าตอนหลังนะก็เล่นอยู่นั่นอ่ะประตูอัตโนมัตินะครับอ่ะเข้ามานะครับพื้นที่นะครับอ่ะตำแหน่งเบาะก็ อยู่ในตำแหน่งที่ผมนั่งเมื่อกี้อยู่แล้วจริงๆตำแหน่งเบาะที่ผมนั่งเมื่อกี้ขาผมเหยียบคันเร่งตึงด้วยซ้ำไปจริงๆต้องกระเถิบไปอีกนะครับนี่เข้ามานั่งนะครับ องศาการเอนของตัวเบาะนะนี่อยู่ในท่าที่สบายไม่นั่งชันนะครับโอเคพิงแล้วก็ตัวรองน่องนะครับรองต้นขาตรงนี้นี่ก็มาแบบพอดีเลยนะหัวเข่าของผมเนี่ยสูง 168 เซนติเมตรเป็นผู้ชายขาสั้นนิดนึงนะแต่ว่าก็นั่งได้พอดีแล้วก็ยืดขาอะไรเงี้ยเห็นไหมพอดีเดะนะครับนั่งสบายเบาะหนังแนปป้าอย่างดีนุ่มฟองน้ำแน่นนะครับแจ๋วเลยนะครับแล้วก็มีตัวลำโพงนะครับมีแอร์อยู่ที่เสา B ตรงนี้ มีแอร์เสา B ตรงนี้นะครับแล้วก็มีกล้องนี่ Safety Guard Camera นี่มีกล้องด้วยนะมีกล้อง อยู่ตรงนี้ด้วย นะครับแล้วก็ตัวกระจกทุกบานเลยนะกระจกข้างกระจกมองข้างอะไรเงี้ยเป็นแบบไร้กรอบ frameless หมดเลยนี่ไม่มีขอบ นะเป็นไร้กรอบหมดเลยแต่ว่าที่นั่งตอนหลังฝั่งซ้ายเนี่ยจะมีลูกเล่นที่เยอะกว่าเดี๋ยวผมขออนุญาตกระเถิบมานะครับเพราะว่าที่แผงประตูฝั่งซ้ายเนี่ยส่วนมากแล้วเนี่ยฝั่งซ้ายตอนหลังเนี่ยก็จะเป็นตำแหน่งที่นั่งของท่านผู้บริหารอะไรต่างๆนะครับมีคนขับรถอะไรเงี้ยฝั่งซ้ายตรงเนี้ยจะมีตัว control เบาะตอนหน้ามาด้วยนะนี่คุณสามารถนี่ control เบาะตอนหน้าเลื่อนหน้าไปด้วยเป็นไงเอ้ยอยากนั่งแบบยืดขา นะครับข้างหน้าไม่มีคนนั่งเนี่ยยืดไปเลย นะครับไปนู่นนะครับเป็นไงแจ๋วไหมนะครับนี่สั่งให้มัน พิง ขึ้นไปนะฮะตั้งพนักพิงขึ้นไปนี่พื้นที่ตอนหลังพอไหม สะดวกพอไหมกว้างพอไหมเท่านั้นยังไม่พอนะครับเบาะตอนหลังแถว2เนี่ยต้องบอกว่า zeekr 7X เนี่ย แถว2อ่ะเป็นปรับไฟฟ้าด้วยนะครับนี่ปรับไฟฟ้าหมดเลยนะเดี๋ยวผมปรับให้ดูนี่เห็นไหมขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว เอนได้ปรับลงได้ลาดได้นะครับ ปรับได้หมดเลยนี่เห็นไหมโอ้สนุกนะครับต้องบอกว่าการปรับเนี่ยแถว2อย่างเดียวเนี่ยก็เป็นไฟฟ้าทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็พนักวางแขนนะครับหยิบลงมานี่มีเขี้ยวล็อกมีที่วางแก้วน้ำอย่างดีแล้วก็สามารถที่จะเปิดขึ้นมาตรงนี้เป็นจุดเสียบ USB นะครับ Type C Type A วางโทรศัพท์สมาร์ทโฟนชาร์จแบตเอาไว้ได้นะครับนี่ นั่งได้สบายแล้วก็โปร่งโล่งทัศนวิสัยบอกเลยว่าดีเยี่ยมเลยนะครับ กระจกบานใหญ่ไร้กรอบ ด้านบน glass roof ข้างหน้าเห็นชัดเจนนะครับ แล้วก็ตัวเบาะนะครับ สามารถที่จะเลื่อนไปได้โดยการบังคับจากแถวหลังอ่ะเลื่อนกลับมานะครับ เอนกลับมานะได้หมดเลยแต่ว่าซื้อไปอย่าไปแกล้งคนนั่งตอนหน้านะเพื่อนๆนะครับ มันปรับตอนหลังได้นะครับ ก็จะประมาณนี้ และนี่คือรายละเอียดแล้วก็สเปคภาพรวมทั้งหมดของ zeekr 7X ที่จะเปิดตัวทำตลาดในประเทศไทยอย่างเป็นทางการ ก็ย้ำกันอีกทีนะ เปิดตัวอย่างเป็นทางการเนี่ยในวันที่ 15 สิงหาคมนี้ แต่ตอนนี้เนี่ยทาง Zeekr บอกว่าเปิดรับจองสิทธิ์แล้วนะครับ รับจองสิทธิ์ก็คือจะมีราคาพิเศษ โปรโมชั่นสุดพิเศษ ช่วงเปิดตัวนั่นเองนะครับ ส่วนราคาเพื่อนๆ ดูจากสเปค ดูจากออปชัน ดูจากฟีเจอร์ ดูจาก performance แล้วเพื่อนๆ มีความคิดเห็นอย่างไรนะครับ คอมเมนต์มาบอกกันหน่อย ลองคาดเดาราคาซิว่ามันจะมาเท่าไหร่ อย่างที่บอกไปนะว่าคู่แข่งของเขาคือ Tesla Model Y XPeng G6 เพื่อนๆ ไปดูราคาคู่แข่งก่อนก็ได้นะ คอมเมนต์มาบอกกันหน่อย ผมอยากรู้ว่าเพื่อนๆ ให้ราคาเจ้า zeekr 7X คันนี้เท่าไหร่ แต่ผมแอบกระซิบเลยว่าราคาคาดการณ์ที่ทาง Zeekr เนี่ยเขาแง้มให้เราได้ทราบเนี่ยก็คือตัวเริ่มต้นนะครับ ขับหลัง Rear Wheel Drive Long Range เนี่ยราคาจะไม่เกิน1,700,000 บาท ส่วนตัวท็อป All Wheel Drive Performance คันนี้ช่วงล่างถุงลม 121 นิ้ว มอเตอร์คู่ ขับเคลื่อน 4 ล้อ All Wheel Drive 637 แรงม้า 710 นิวตันเมตร แบตเตอรี่ 800 โวลต์ ชาร์จจาก 10%จนถึง 80%ภายใน 16 นาที ขับได้ไกลเกินกว่า 600 กิโลเมตร ราคาคาดการณ์ไม่เกิน 1.9 ล้านบาท